สบายดีพี่น้อง นี่สิมาลาบหมากจองครั้งแรกพี่น้องเอ้ย นี่ เอาไปแช่มาเป็นวุ้นแบบนี้ ตะกี้นะมันเป็นหมากแบบ พอไปแช่แล้วเป็นวุ้น หรือว่าฝั่งไทยมันเอิ้นหมากนี่ หมากสำรองบ่ นี่พี่น้องเป็นวุ้นนี่ แช่แล้วเฮาก็เอากาบมันออก แล้วก็มันก็เหลือเป็นวุ้นเท่านี้ มาละให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย สิออกมาแนวใด วุ้นอาจสิบ่ได้เหนียวพี่น้อง มันก็เลย เฮาก็แบบว่าบ่ได้อันนั้น บ่ได้ผักมันเด้ บ่ได้ซอยมัน ออกมาเป็นวุ้นพี่น้อง พี่น้อง ลาบหมากจองมาเบิ่งนำกัน จะออกมาได้ ใส่ปลาเด้พี่น้อง ปลาดุกลงไป ปลาดุกลงไป หาเครื่องปรุงมาใส่ก่อนเด้อ พริกป่นลงไปพี่น้อง ผงนัวลงไป น้ำปลาลงไป ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง ออกมาประมาณนี้ ขาดบ่ได้พี่น้อง เบิ่งนำกัน คล้ายๆ คือลาบเทา เหยื่อ เหยื่อพี่น้องเอ้ย เหยื่อมัน นี่พี่น้อง ออกมาประมาณนี้ คล้ายๆ ลาบเทานะ ซิมมันก่อน จะออกมารสชาติอันใด มันจะแซ่บของมันเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแบบสไตล์ของหมากจองเองแหละ มันก็บ่ได้คือหยัง ปลาแดกปรุงลงไป จักสองบ่วง พี่น้อง บอกเลยนะ แซ่บ เป็นจั่งใดพี่น้อง
แน่หมักจองมันจะเกิด
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย เด็กๆกับบ่กินน้ำครับ
เขาบ่เคยกินเลย
เขาบ่เคยกินเขาอะ
<laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง เบิ้งสดมันก่อน
ลาบหมกจอง
ได้กินลงวัดก็ได้กินอยู่ ปลาสมุแข็งเครือ
เขาบ่เคยกินจักเทื่อเลยนะ
เกลือเท่า
เลือกเท่าบ่
อืม
อืม
เครื่องสูตรครบ
โด
แซ่บเหมือนกันพี่น้องเอ้ย
ผักเสริมผักแพรวเนาะมันเบิดอยู่หั่นแหละ
กิโลเฮา ฮะอีขาวมือแรกเลย
แมงเม่าเนี่ยมันขนาดนี้
มันเนาะ
กับข้าวก็แซ่บ
แม่ขวาไม่อีกบ่
อืมผมมาจากบ้านผม
ขวาเฮิงเติบอยู่
อืม จนชุกไปแล้ว
อืม จะมีหัวหอยใส่หัวหอยเนาะ
บ่มี แต่มันเคยซ้ำอ่ะ
กีตาร์ก็อยากเล่นเยอะค่ะงุ้มงุ้มงุ้มนะ
หืม
กีตาร์อ่านแล้ว กีตาร์อ่านแล้วอยากเล่นน้ำเขาเยอะ ตอนเด็ก
มันบ่ดึงเขามันทะลึ่ง
ๆอันนี้ดึงแล้วบัดนี้
หืม
ดึงแล้วคนอะไรแล้วกัน
บ่เลิกมาแล้วติดกับเจเนย
ไปโรงเรียนนำกัน แล้วนั่นก็แวะเล่นอยู่ ใช้บ่มีน้ำมันแห้งนะ อืม
ลงลายล่มแล้วนั่นแหละ
มันย่อยจนเบิด
น้ำมันนะ
อืม มันตั้งแต่เดือนสองบ่ฮะ
อืม
แม่นบ่2-3 เดือน น่ะ ติดน้ำเลยบ่แม่นดอก
มันอยากติดอยู่
นั่นนั่นนะครับบ่เป็นบ่กูเกิน
อืม บ่เคยจับ
อืม
จะจ้างอย่างเดียว
นั่นมันสิติดเหรอ
เป็นไรแสบไปแล้ว
อืมแต่ของมัน
อืม อันซื้อเขาซื้อนั่น เท่าไรก็
เจ้าขายโลละ800,000
โลหนึ่งละ 800,000
เกรด A นะโลละ800,000เกรด A คือหน่วยที่เฮาแช่แล้วมันผุเบิด
มันเป็นลายแบบ ง่ายๆ
อืม
หน่วยใหญ่อะ
จะมาเครือผมบ่ยัก จะมาเครือห้าม
เกรดธรรมดานี่คือเขาซื้อ
อืม
หน่วยผู้กับผู้หน่วยบ่ผู้กับบ่ผู้ว่าซะ
ทิม
หน่วยอัน มันต้องหาหมากสมบูรณ์มันขนาดนั้น
มาเขาเลือกออกไปยัง
อืมเขาเลยเกต
ตก จะมาเงาะนี่นะ
เขาก็เอาอันมาอัน งามมาซับอยู่ว่า หาฮึกหน่วย
ถุงหนึ่งนะ
อืม
จะซื้อมาเท่าไรแต่35,000
50,000
อืม
สบายดีพี่น้อง
เห็นเขาขายหลายหลายในตลาดปากช่อง
ตอนหลับ เห็นบ่
มื้ออัน เอื้อยพาไปน่ะ ไปซื้อหยังว่าซื้อตู้ ปีละเทื่อบ่นี่
อืมฝนตกกับเบิร์กินแล้วเหมือน
เออ เบิดแล้วบัดนี้ฝนตกใส่แล้ว มันเปื่อยสิเบิด
ฝนตกมันก็เปื่อยผุแล้ว
เอาบ่ทัน แล้วก็เอาทันเขาเดี๋ยวขายหลายก็ไปหา อ่ะ กินแล้ว เบิดละเบิดเลยเด้ เนี่ย
จับมา
กินข้าวแล้วฮะ
สบายดีเด้อพี่น้อง ลาบใส่ปลาดุกปลาคอบ่นี่
มันไหลล่มเผื่อมันเนาะจะนอนก็ได้ดอกค่ะ
ชิมเบิ่งครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไร
แซ่บกว่าลาบเทาอยู่เด้อ
เจ็บปวดบ่
เอาออกคล้ายๆคือ
เนี่ยอะไรเดี๋ยวน้องงัว
บ่คือแล้วเห็นน้องงัวมันสีขาว
งัวมันก็คนละอย่างกันเลย
งัวสินัวกว่านี้
เดืองหัวมันลงเลยพะยังอ้อยเอ้ย
เดืองหัวน่ะลงผู้เดืองคือเดืองที่ มันจังสิได้นะ จับอันหางมันน่ะลง อันมันจังสิไล่ล่มมันจังสิเขาอันนั้นมันจังสิได้นะ จับน่ะมันแลนไปตัวที่เออทันซะก่อน
แซ่บเนาะ
เอามาลุกก่อน กินนมเลยเอาลุกมาเลยก่อน
นั่งอยู่ น่ะ
มือแห้งเลย ยังกินข้าว
แป๊บนึง
กินข้าวก่อนบางทีก็บ่มีแห้ง เขาบ่ได้กินข้าวซะก่อน <laughs> เจ้าก่อนแป๊บหนึ่ง กินข้าวก่อน
เราแช่แต่เมื่อวานนี่บ่ แช่แต่เมื่อคืนนี่บ่เขาปลูกอ่ะ
เออมันสิเอาหนักยากมันบ่มีน้องด้วยเราก็ได้ แต่ว่าจะตุกนะ
เอาคอหนามน้องเขาเจ้า
น้ำขนาดก็บ่มี มันอยู่โคกมันบ่มีน้ำมันอยู่โน่น เพื่อมันพ้นตกนี่เราก็จะเอาก่อนบ่ได้ดัง <laughs> เอ้ยกินข้าว แล้วไปเอายืนป้อนโอ้ยมันเจาะบ่มันเจาะมันดื้อ
บุปิดบุปิดมาเห็น
จับแขขาหรือมือสองมือเฮาจับมือมันไว้ตักใส่ตักใส่น้ำใส่เขาใส่บ่
บ่ได้กินมันก็บ่ติ้งนะ
แต่ว่านอนใส่ค้ากินเลยเบิร์ดพี่น้องสุดท้ายนะตอนแรกๆก็ป้อนนะ
ไปตามแสนพูดถิ่ม ห้องเว้าว่าจะขาจะขาว่ามันใหญ่ใหญ่มันก็บ่เกี่ยวกันดอก
พี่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  อ่ะพี่พี่พี่
เห็นเขาน่ะแหงอ้วนเขายังใส่ขาเฉยเขาบอกเตะตะกี้ ยังน้อยๆเขา ตะกี้เห็นแม่เขาป้อนแม่ใหญ่ป้อน เขาแปลงป้อนเขา เอานอนใส่ขาอุลุอุเล่อยู่
เพิ่นอาจจะบ่มีแห้งค่ะบ่
เออบ่แลบ่แห้งแหละ เมื่อแล้วสิล่มนะ
บ่ได้เอาคือบ่จ้าง
อ่ะติ้งติ้งตะ ติ้งติ้งตะหาวอีกเลย ให้ อ่ะติ้งติ้ง
บ่ได้ไปติดแบบข้าวเดียวได้ พ่อใหญ่อ่อยบ่มีแห้ง
อ้อยที่เองเล่าเลย
หึ
แล้วที่เองก็เข้าเมื่อย
เออ
แล้วเมื่อยนะแก
ดาวสั่นให้บ่จ๊ะ
เดี๋ยวว่า
หาหน่อย ได้ยินเสียงรถไถอยากไปเบิ่งพ่อไถนาบ่ มื้อแลงให้พ่อไปไถเด้อ น่ะ เพิ่นเฮ้ยเพิ่นฮู้
สบายดีพี่น้องเอามาสบายดีจ้ะ สบายดีป่าลุงเนาะ
สบายดี
สบายดีป่าลุงแม่เกือบป่าเลยนะ
อ้ำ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 กินข้าวหมดถ้วยเลยมื้อนี้
นั่นนี่เชื้อรถเลย
แรกๆหมอกัน ฟื้นอยู่มาแล้วก็เกลี้ยงเลยพี่น้อง
เอานอนแต่
ยังบ่ได้ไปล้างเดี๋ยวไปล้างของกันในขวดนม
บวงสองบวงก็น้ำใส่แน่น้อย จะหมด
มาติดเอารถไถรถไถพ่อใหญ่อ๋อยพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดนา พบกันใหม่เด้อพี่น้องสบาย